ไปดูสถานการณ์อีโบลาค่ะ ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะนายแพทย์อภิชัย มงคลนะคะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์วันนี้ก็ได้กล่าวถึงความพร้อมการรับมือเชื้อไวรัสอีโบลาว่าตอนนี้นะคะในไทยมีชุดตรวจอีโบลาสายพันธุ์ซาอีนะคะตรวจหาเชื้ออีโบลาเรามีอยู่2กล่องค่ะมาจากประเทศจีนและเยอรมันกล่องหนึ่งเนี่ยสามารถตรวจได้100ครั้งราคากล่องละ 285,000 บาทซึ่งก็มีความน่าเชื่อถือนะคะเป็นมาตรฐานสากลแล้วก็เป็นชุดตรวจสอบในผู้ต้องสงสัยที่มีอาการในระยะแรกนะคะแล้วก็มีการเปิดห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 3 ซึ่งเป็นห้องที่มีความพร้อมในการปฏิบัติงานกับเชื้อกลุ่มเสี่ยงที่มีความรุนแรงนะคะมีระบบอากาศที่ควบคุมทิศทางการไหลของอากาศเป็นทิศทางเดียวมีประตูถึง2ชั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่จะนำเลือดและปัสสาวะของผู้ต้องสงสัยไปตรวจแต่ถ้าจะให้มั่นใจขึ้นอีกก็ต้องนำเชื้ออีโบลาไปเพาะซึ่งจะต้องเพาะในห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 4 ที่ประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีนะคะมีเพียงแผนที่กำลังจะสร้างขึ้นมาในอนาคตค่ะ